ในการออกแบบลายผ้าเอกลักษณ์ของจังหวัดมหาสารคามในครั้งนี้ ทีมงานได้ศึกษาเอกลักษณ์ของจังหวัดมหาสารคามก่อนเป็นอันดับแรก โดยการค้นหาว่าจังหวัดมหาสารคามมีเอกลักษณ์อะไรที่โดดเด่นและน่าสนใจบ้าง เราก็พบว่าจังหวัดมหาสารคามเป็นจังหวัดที่มีเอกลักษณ์ต่างๆ มากมาย ทั้งที่เป็น ลักษณะของต้นไม้ ดอกไม้ รวมทั้งแหล่งท่องเที่ยว วัดวาอารามต่างๆ ซึ่งมีหลายสิ่งหลายอย่างมาก เพราะฉะนั้นเมื่อมีหลายอย่างเราจึงต้องเอามาวิเคราะห์ร่วมกัน และก็ตัดสินร่วมกัน ในที่สุดเราก็พบว่าสิ่งที่น่าจะเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของจังหวัดมหาสารคาม อันดับแรกที่สุดก็คือปูทูลกระหม่อม ซึ่งมีแห่งเดียวและมีชื่อเสียงมาก และเป็นสิ่งสำคัญที่ถูกเอามาใช้ในการออกแบบอย่างมากมาย รองอันดับลงมาก็คือ ดอกจำปาขาวที่เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดมหาสารคาม อันดับ 3 ก็คือ ดอกของต้นพฤกษ์ที่มีความสวยงามเช่นเดียวกัน ในการถอดรหัสลายเอกลักษณ์ของจังหวัดมหาสารคาม ก็จะมีกระบวนการและขั้นตอนตั้งแต่เริ่มลงพื้นที่เก็บข้อมูล ถ่ายภาพต่างๆ ออกมา พอถ่ายภาพมาเสร็จเรียบร้อย เราก็เอาภาพต่างๆ เหล่านั้นเรามาคัดเลือก จากนั้นก็ทำออกมาเป็นลายเส้นต่างๆ นะครับ เป็นลายเส้น ปูเราก็ต้องถอดมาเป็นลายเส้น เช่นเดียวกัน ดอกไม้ ดอกจำปาขาว ดอกพฤกษ์ สิ่งต่างๆ พวกนี้รวมทั้งกลองยาวด้วย เราก็เอามาถอดเป็นลายเส้นก่อน พอเป็นลายเส้นเสร็จเรียบร้อย จากนั้น จึงนำมาสู่กระบวนการ เอามาประยุกต์ออกแบบ ซึ่งอาจจะต้องมีการตัดทอน มีการเพิ่มเติม มีการเติมอย่างอื่นเข้ามาด้วย เพื่อให้เกิดความสวยงามและมีความหมายในแต่ละครั้งในงานออกแบบ เพราะฉะนั้น แต่ละชิ้นที่เราคัดสรรมาจะต้องมีกระบวนการในการถอดรหัสลายออกมา เพื่อให้เกิดความสวยงาม และก็หลากหลาย มีจำนวนมาก จากนั้นจึงมาคัดเลือกเอา พอคัดเลือกแล้ว หลังจากนั้นจึงเอามาประยุกต์ใช้ร่วมกัน เพราะว่าในกระบวนการออกแบบไม่สามารถที่จะเอาเพียงอย่างเดียวแล้วจะเกิดความสวยงามได้ เพราะฉะนั้นปูทูลกระหม่อมนอกจากสวยด้วยตัวมันเองแล้ว เราจะต้องนำ ลายต่างๆ ที่เราออกแบบมาเป็นองค์ประกอบในการจัดลายในครั้งนี้ ก็จะออกมาเป็นผืนผ้าเป็นลายออกมา จากนั้นคณะกรรมการก็จะมาร่วมกันในการคัดเลือกลายร่วมกันว่าลายที่เราออกแบบต่างๆ เหล่านี้ ลายไหนสวยที่สุดและเหมาะที่สุดที่จะเอามาผลิตเพื่อทดลองในการใช้งานครับ ในการออกแบบลายชุดแรก นอกจากคณะกรรมการเราคัดเลือกด้วยตัวเองแล้ว เราเชื่อมโยงกับทางจังหวัดมหาสารคาม โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ได้มีส่วนร่วมที่สำคัญในการช่วยในการ คัดเลือก ช่วยในการนำสู่วงราชการต่างๆ ในการ ให้ความคิดเห็น ผ้าชุดแรกถูกนำมาใช้ในงานประเพณีวันสงกรานต์ของจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเราได้ผลิตออกมาเป็นลักษณะของเสื้อ ที่สามารถสวมใส่สบายแล้วขายในช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นเสื้อชุดแรกที่เรานำออกมา จริงๆ ชุดนั้นก็จะมีอยู่2ลายด้วยกัน ซึ่งนำสู่การจดลิขสิทธิ์ จดสิทธิบัตรต่างๆ ลายชุดนี้ถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างมาก ได้รับ กระแสในการตอบรับจากคนในจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งมียอดจำหน่ายที่จำนวนมากทำให้คนจังหวัดมหาสารคามได้รับรู้ถึงเสื้อถึงลายเอกลักษณ์จังหวัดมหาสารคามที่มีปูทูลกระหม่อมเป็นพระเอก ในการทำลวดลายครั้งนี้ หลังจากประสบความสำเร็จในชุดแรกแล้ว ชุดที่2เราก็ได้ออกแบบใหม่เพิ่มเติมโดยดูถึงความเหมาะสม ดูความแตกต่างจากชุดแรก แล้วก็หาแนวทางใหม่ เพราะชุดที่2เราจะเน้นการสร้างรายได้ให้กับชุมชน โดยเราจะผลิตลวดลายนี้ออกมาแล้วพิมพ์ผ้าชุดนี้ออกมา แล้วก็ให้สามารถตัดเย็บและแปรรูปโดยคนจังหวัดมหาสารคาม โดยช่างทอของจังหวัดมหาสารคาม ชุดนี้ได้ออกแบบลวดลายขึ้นมาจำนวน 10 กว่าลายด้วยกัน จากนั้นมาคัดเลือกจนเหลือ 4 ลายสุดท้ายที่เหมาะสมที่สุด แล้วก็เลือก1ลายออกมาสำหรับ เข้าระบบ การพิมพ์ผ้าออกมา จากการพิมพ์ผ้าออกมาแล้วก็นำสู่การแปรรูปการตัดเย็บ ก็ออกมาเป็นชุด ของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่หลากหลาย ซึ่งช่างทอในจังหวัดมหาสารคาม สามารถนำไปใช้โดยเฉพาะวิสาหกิจชุมชนบ้านท่าตูม ซึ่งจะเป็นผู้ผลิตหลัก รายแรกในการที่จะนำผ้าชุดนี้ออกสู่ตลาดให้คนได้รู้จักลายใหม่ๆ ที่เป็นลายปูทูลกระหม่อมที่ผ่านการประยุกต์ใช้ที่สวยงาม นอกจากการพิมพ์ลายเอกลักษณ์ประจำจังหวัดมหาสารคามออกมาจำนวนหลายลายด้วยกัน และก็ผ่านกระบวนการจดสิทธิบัตรและลิขสิทธิ์ ครบถ้วนแล้ว ก็ยังมีการเผยแพร่ไปสู่เทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นการปักผ้าลายปูทูลกระหม่อม แล้วก็ได้มีการจัดอบรม โดยใช้วิสาหกิจชุมชนบ้านท่าตูม ในการตัดเย็บ ในการแปรรูปเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายด้วย ชุดนี้ก็จะเป็นชุดของลายปักผ้าที่มีความสวยงาม ซึ่งชาวบ้านสามารถเอาแบบนี้แล้วก็ไปสร้างสรรค์ต่อยอด ใช้ลายปักเหล่านี้ปักบนส่วนต่างๆของเสื้อผ้า โดยเฉพาะผ้าคามนี่จะเหมาะมากสำหรับการแปรรูปตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายในรูปแบบต่างๆ ซึ่งก็ประสบความสำเร็จในการสร้าง คนจังหวัดมหาสารคามในการปักลายผ้าจำนวนนี้ ออกไปอย่างหลากหลาย นอกจากนั้นก็ยังมีการนำลวดลายต่างๆ เหล่านี้ไปทำผลิตภัณฑ์อื่นๆ เผยแพร่ในจังหวัดมหาสารคามไม่ว่าจะเป็น แก้วน้ำ หรือไปใช้ใน เรื่องราวต่างๆ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของฝากของที่ระลึกอีก หลากหลายในจังหวัดมหาสารคาม